พบกับช่องชิเอฟเจอกันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมา บอก HP แต่ละตัวกันนะครับผมมาเร็วๆกันเลยดีกว่า ตัวแรก ตัวละครของผมนะครับผม มีเลือด9ล้านนะครับผมส่วนเดย์มีเลือดประมาณ5 8ล้าน9นะครับผมซันเดย์ เนี่ย ส่วนทางด้านตัวสีฟ้าตัวนี้ครับผม มีเลือดประมาณสัก8ล้าน8นะครับผม ส่วนหมูยอก็ประมาณสัก8ล้าน7นะครับผมตามความขนาดหรือง่ายๆก็คือโกงนิดหน่อยนะ ก็คือความแข็งแกร่งก็คือเท่ากับโล่ไวเมเนียม แล้วก็ถ้าตีทะลุก็ประมาณสัก โจมตีจนถึงประมาณสัก9ล้านอะมันจะตายอะนะครับผม ซึ่งมีท่านผู้ชมบอกคนหนึ่งบอกว่าผมร้องเพลงเพราะ เพราะ จริงเหรอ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  นี่ เอ้า อ๋อ นี่ วันนี้นะครับผม ผู้ชมที่ชื่อว่า BNN 540 54O นะครับผม ผมต้องขอบคุณที่คุณชมผมว่าผมร้องเพลงพอนะครับผม เดี๋ยวผมร้องเพลง คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปในสักวันหนึ่งที่อาจห่างกันไปสักสัปดาห์หรือเป็นวันหลายวันอย่างเช่นเมื่อวานประมาณสัก7วันก่อน เดี๋ยวผมร้องเพลงให้แล้วกัน ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอ ไอ้ราชยาผมก็ยังไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย แล้วเธอก็จากออกไป จากออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มที่ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้เธอเอ่ยคำใด ฉันจงทำให้ง่ายได้พบเจอกันอีกครั้ง ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมและเธอและฉันจะได้พบเธอ พบกันอะไรอะไรแล้วจำไม่ได้ มันร้องเพลงในเทนี่ครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวกับคลิปนะ เดี๋ยวผมอยากให้ท่านผู้ชมลงคอมเมนต์มาว่ากด1ว่าร้องเพลงเพราะอยู่ กด2ร้องเพลงเพราะกด3ไม่เพราะ กด4พอใช้ได้ คอมเมนต์มาหน่อยกันนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย แล้วเจอกันวันไหนสักวันหนึ่งหรือตอนไหนสักวันหนึ่งครับผม Goodbye.